หลังจากที่ Google นะครับ ได้ปล่อยตัวอัปเดต ที่มีให้ดาวน์โหลดใน Google Play Store ของแอป Android Auto อย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับ หลังจากที่มีการอัปเดตเสร็จปั๊บนะครับทำให้ Carstream ที่เราใช้งานประจำอยู่มันหายไปนะครับ พอเราเสียบในรถมาปั๊บมันก็จะไม่เจอละนะครับ เรามีวิธีการแก้ไขยังไง เพื่อที่จะให้ Carstream กลับมาใช้ได้ เพื่อจะดู YouTube ต่อไป โอเค ในคลิปนี้เรามีวิธีการแก้ไขแบบง่ายๆ ไปดูกันครับ เบื้องต้นนะครับ ให้เราไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปที่แอปนะครับ ให้เราไปเปิด หาแอปชื่อว่าตัว Android Auto ของเรานะครับ จากนั้นให้เราไปเช็คก่อนนะครับว่า สถานะตอนนี้มันสามารถที่จะเล่นได้หรือไม่นะครับ ก็เลื่อนไปที่ตัวการตั้งค่าในแอปนะครับ ไปหาตัวนี้ครับ ตัวคำว่าการตั้งค่า Launcher นะครับ พอเราเข้าไปในการตั้งค่าของ Launcher นะครับ สังเกตนะครับว่าตัวแอป Carstream มันจะหายไปจากในในใน Launcher ของเรานะครับ โอเค วิธีการแก้ไขนะครับ ก็ให้เราทำการ back กลับไปก่อนนะครับ จากนั้นนะครับให้เลื่อนหาคำว่าพื้นที่เก็บข้อมูลและ cache นะครับผม จากนั้นกดเข้าไปนะครับ กดคำว่าล้าง cache นะครับ แล้วก็ล้างข้อมูลนะครับ อันนี้ก็ตอบตกลงไปนะครับผม หลังจากที่เราทำการล้าง cache เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ไปเช็คสถานะอีกรอบหนึ่งครับว่า ไอตัว Carstream จะยังเล่นได้หรือเปล่านะครับ ก็เข้าไปที่ตัวการตั้งค่าในแอปแล้วไปที่ Launcher นะครับ สังเกตนะครับว่าตอนนี้นะครับ Carstream จะขึ้นมาแล้ว อย่างนี้แสดงว่าพร้อมใช้งานและเล่นได้นะครับ โอเค จากนั้นก็เอาไปเสียบในรถยนต์ดูครับผม จากที่เราเอามือถือไปเสียบในรถยนต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นคำสั่งในการเชื่อมต่อ Android Auto ในรถยนต์กับมือถือของเรานะครับ จากนั้นเรากดถัดไปไปเรื่อยๆนะครับทำตามขั้นตอนเข้าไปเลย จนกว่าจะถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ จากนั้นก็รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะมี เด้งขึ้นมาที่หน้าจอรถยนต์นะครับ สังเกตนะครับ ตอนนี้นะครับ Carstream ขึ้นมาแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ใช้งานได้ตามปกติเลยครับผม ปัญหานี้ก็เนื่องจากว่าทาง Google เขาเริ่มไล่บล็อกนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ ทุกครั้งที่การเชื่อมต่อเราแค่เข้าไปในการตั้งค่าแล้วก็ไปเคลียร์ cache แค่นั้นเองครับ แล้วก็สามารถจะมาใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับผม โดยที่เราไม่ต้องไปถอนการติดตั้งอะไรทั้งสิ้นนะครับแค่เราเข้าไปเคลียร์
Ford จึงรีบในเรื่องของการเปิดตัว
cache
รถยนต์รุ่นย่อยใหม่ๆ
แค่นั้นเอง อันนี้จะง่ายมากครับสำหรับที่เป็น
โดยเฉพาะ Ranger
Android เวอร์ชันสิบเอ็ดขึ้นไปด้วยนะครับผม
เพื่อกระตุ้นตลาดแทบจะทุกครึ่งปี อย่างที่เราได้เห็นในเมืองไทยและต่างประเทศ
โอเคขอบคุณที่เข้ามารับชม
แม้ว่าจะมีข่าวการเปิดตัว
ขอบคุณและสวัสดีครับ
Ranger Generation ใหม่ก็ตาม